สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจาก Swz นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AngelaกะTarot สามแปดห้าห้า นะคะ ช่อง YouTube และก็ AngelaกะTarot จากเพจ Facebook ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะมาดามนะคะจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ โดยรวมโดยทั่วไป การงานการเงิน ความรักและสุขภาพนะคะ ให้กับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นภาพโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าใช่ หากว่าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมาดามนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้รับฟังกันเอาไว้ปรับใช้เป็นแนวทางในชีวิตเท่านั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดามจะเช็คพลังงานนะคะ ภาพโดยรวมก่อนนะคะ ว่าการงานการเงิน ความรักสุขภาพของคุณเป็นเช่นไรอย่างไรเอ่ยนะคะ เป็นการอ่านแบบภาพโดยรวมนะคะ Energy อาจจะสลับกันบ้างนะคะ ทั้งท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ เข้ามาฟังได้ทั้งหมดค่ะ ว้าว โอ้ Energy น่ากลัว ว้าว นะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ คุณขานะคะ เจ้าชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คุณได้ Knight of Wands นะคะ เป็นไพ่ของราศีธาตุไฟค่ะ เป็นคนที่มีพละกำลังในการทำงานนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็มีเจ็ดดาบตามมานะคะ อย่าเพิ่งตกใจ สามดาบนะคะ The Tower นะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้า ลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องของอ่าการงานและก็ความรักก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ มีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ ในองค์กรในครอบครัวในคู่ของเรา แล้วแต่นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ มีเจ็ดดาบ มีสามดาบ มี The Tower แบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มาดามขยายต่อให้เลยนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ คุณขา เรื่องงานแล้วก็ห้าเหรียญตามมาเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คุณมีปัญหานะคะ คนวันพฤหัสขา แต่ทุกอย่างมันต้องได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่รักในหน้าที่การงานเห็นไหมคะ เรื่องงานจริงๆแหละนะคะ Knight of Wands แบบนี้นะคะ ขยายด้วย Nine of Wands นะคะ ก็คือ อัศวินถือไม้เท้า คุณเป็นคนที่ขยันทำงานมากนะคะคุณเกิดจะอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะประมาณนี้แล้วก็คุณตั้งใจนะคะ ปัญหาที่เข้ามานะคะมันกำลังจะถูกปรับเปลี่ยนลงไปแล้วนะคะคุณมีทั้งปัญหาเรื่องของการงานและปัญหาเรื่องของการความรักเรื่องสุขภาพเลยคุณวันพฤหัส energy ในเดือนพฤศจิกายนของคุณค่อนข้างจะหนักหน่วง แต่ถามว่ามันจะแก้ไขได้ไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะฉับพลันเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะทะเลาะกับใครมาแล้วนะคะคนข้างๆตัวเราเพื่อน พี่น้องครอบครัวคนรักแฟนสามีภรรยาได้หมดนะคะคนที่เข้ามาดูนะคะเป็นท่านชายเป็นท่านหญิงสุภาพบุรุษสุภาพสตรีได้หมดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหนักหน่วงในการทำงานมากๆห้าไม้เท้าเรื่องงานก็ปวดหัวอยู่แล้วเรื่องความรักมา มาตามอีกนะคะมีทั้งเจ็ดดาบนะคะเขาไม่พูดความจริงกับคุณหรือคุณไม่พูดความจริงกับเขานะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าไพ่จะพูดออกมาแบบไหนนะคะเป็นเรื่องของไม้เท้าส่วนใหญ่เลยนะคะ เอาค่ะ ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะคุณแก้ปัญหาได้อยู่แล้วนะคะไพ่ของมาดามนะคะภายในเดือนพฤศจิกายนที่ตั้งอธิษฐานเอาไว้นะคะ คุณต้องแก้ได้เดี๋ยวเรามาดู คำแนะนำกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะทำงานต่อค่ะไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องทำอะไรค่ะงานนะคุณมีหน้าที่การงานนะคะคุณเป็นที่คนที่มีพลังขับเคลื่อนในการทำงานที่แข็งแกร่งมากนะคะคุณ ระดับอายุที่เข้ามาช่วงนี้นะคะตั้งแต่สาม ยี่สิบปลายๆนะคะใกล้จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะถึงคนวัยกลางคนนะคะคนที่เข้ามาดู ในช่วงนี้นะคะ นะคะเพราะว่าเป็นพวกอัศวินทั้งนั้นเลยไม่มีไพ่ของคนแก่คนเฒ่า <laughs> นะคะแต่ทุกสิ่งเป็นไปได้ค่ะเพราะมันเป็นการอ่านโดยรวมนะคะไม่ได้เจาะจงใครของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะการตั้งใจการมุ่งมั่นในการทำงานของคุณคุณไม่เสียใจเรื่องอะไรค่ะไอ้เรื่องอะไรที่มันหนักหนาสาหัสปล่อยมันนะคะให้ทิ้งไปแล้วเรามาดู คำแนะนำนะคะมาดามเก็บไพ่กองนี้ให้ก่อนนะคะ มาดูเลยนะคะว่าเราจะมีคำแนะนำและจะแก้ไขปัญหาของเราได้ยังไงคะคนวันพฤหัสขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นถือว่าดีเสมอเกิดเข้ามาเป็นบทเรียนนะคะมาดามนะคะแจ้งด้วยว่าช่องนี้นะคะ Angela กับ Tarot สามแปดห้าห้าช่อง YouTube นะคะของเรานะคะแล้วก็ช่องทางเพจด้วยเช่นกันนะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยใช้ จิตวิญญาณจิตสัมผัสนำเอากฎแรงดึงดูดขึ้นมาปรับใช้ค่ะอะขอคำแนะนำเลยนะคะคุณขา มาค่ะยังไม่ต้องวิตกจริตอะไรใดๆนะคะคุณขาคนเกิดวันพฤหัสขามาค่ะ คำแนะนำเจ็ดถ้วยนะคะใจร่มๆใจสบายๆหาเวลาพักผ่อนนะคะคุณขามันไปแล้วค่ะปัญหาเห็นไหมคะ สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นมาแหมไพ่นี้มันล้อกันมากไพ่ไพ่มันตรงเพะตรงเผงแบบนี้ใช่ไหมคะเจ็ดถ้วย หกดาบแล้วก็ไพ่อ่า Judgment นะคะ คุณคะ มันเป็นสิ่งที่เรา มันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเราเองนะคะ เราอาจจะไป ทำอะไรใครเข้าไว้นะคะ เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องอดีตชาตินะคะ ตอนนี้เราพูดถึงปัจจุบันชาติที่เป็นอยู่ในเดือนพฤศจิกายนนี่ก่อนเลยนะคะ คุณขา เก็บอารมณ์ที่มันขุ่นมัวเอาไว้ข้างในนะคะ น้ำใสเอาไว้ข้างนอกนะคะ เราอย่าไปแสดงให้ใครเขารู้ เขาทำอย่างไรเขาก็ได้แบบนั้นค่ะ หรือเราทำอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้นเช่นเดียวกันในทางกลับกันนะคะ เพราะเราเป็นไพ่เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ มันเป็นสิ่ง ที่เกิดขึ้นจากตัวของเราเองค่ะ เราอาจจะเคยไปทำอะไรกับใครไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ กรรมมันส่งผล อย่าไปโทษเวรกรรมหรืออะไร ต้องโทษการกระทำของเรา เพราะว่าการกับการกระทำนะคะ กรรมกับการกระทำเป็นสิ่งเดียวกันนะคะ เป็นผลของอ่าสิ่งที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็เป็นผลของปัจจุบันที่เราจะต้องได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นยอมรับและแก้ไขค่ะ ขอบทสรุปให้ด้วยนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ เห็นไหมคะ Two of Wands แบบนี้นะคะ คุณขา ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำงาน คุณขา ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจเห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้า ว้าว อันนี้คือบทสรุปของคุณแล้วนะคะ คำแนะนำออกมาแบบนี้ก็คือให้ไปพักผ่อนให้ทิ้งเรื่องที่มันไม่ดีทั้งหลายนะคะ เพราะถ้าเรายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราต้องย้อนตัวเองเราอย่าโทษคนอื่นด้วย เราต้องดูที่ตัวเราด้วยว่าเราทำสิ่งใดเอาไว้เห็นไหมคะ เนื้องานเนื้อเงินมันมาแน่นอนคุณขา สองไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า คุณเป็นคนที่รักในหน้าที่การงานของคุณมากนะคะ คุณเป็นคนตรงกันที่ตรงเกินไปบางครั้งเนี่ยอาจจะทำมาให้ให้อ่าไปสะดุดนะคะของอ่าเขาเรียกอะไรอย่าพูดว่าศัตรูหรือว่าคู่ต่อสู้ต้องพูดว่า คนที่เขาไม่ชอบเรานะคะเพราะเราทำในสิ่งที่ดีไม่ถูกใจเขามันก็ต้องเป็นเรื่องปกติเพราะเมื่อสักครู่นะคะเจ้าชะตามีเจ็ดดาบขยายออกมาด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ใจค่ะตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปถึงเงินจะไม่มากไม่มายนะคะเดี๋ยวมันจะกอบโกย ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนี่ก็คือบทสรุปของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะคะขอดูสุขภาพให้นิดนึงนะคะสุขภาพของคุณคนวันพฤหัสคะสุขภาพเป็นเช่นไรคะโอ้โหพักผ่อนมากนะคะทำงานลุยอย่างเดียวเลยคุณลุยอย่างเดียวเลยนะคะ งานอันนี้ที่มองอที่ออกมานะคะจะเป็นงานส่วนใหญ่จะเป็นหน้างานของคนที่ทำงานประจำอยู่กับร้านอยู่กับอองค์กรนะคะมีกิจการเป็นของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ คุณลุยอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ให้ระวังตรงไหนเอ่ย ให้ระวังสุขภาพด้านไหนเอ่ยนะคะ โอเคเจ็ดเหรียญเห็นไหมคะคุณทำงานอ่ะคุณได้เงินคุณเก่งมากคุณรู้ไหมคะคุณแข็งแรงมากนะคะสุขภาพของคุณนี่ต้องบอกเลยว่ามันแทบจะไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงเลยนะคะแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะมาดามจะบอกว่าตอนนี้คุณยังไม่ป่วยนะคะความมุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงานของคุณนะคะให้ระวังนะคะธาตุไฟแบบนี้นะคะคุณอาจจะมี ลมในท้องเกิดขึ้นบ้างนิดหน่อยนะคะลมในท้องเรียกอะไรนะเหมือนเหมือนพวกกรดเอ่อเป็นแก๊สอะค่ะนะคะ นะคะแบบนี้นะคะ ป่วยน้อยค่ะเพราะคุณเป็นคนที่ active อยู่ตลอดเวลาคุณเป็นคน เมษสิงห์ธนูหรือเปล่าถ้าเป็นนะคะคอมเมนต์บอกมาดามมาด้วยนะคะเราคุยกันด้วยคอมเมนต์ไม่มีปัญหานะคะมาดามขอคอมเมนต์ที่น่ารักคอมเมนต์ที่ สุภาพนะคะให้มาดามนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะคอมเมนต์มาว่าใช่ไหมสามถ้วยแบบนี้นะคะคุณขาชิวๆค่ะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นเลยสุขภาพของคุณมาดามเปิดให้ทั้งสามใบเพราะฉะนั้นนะคะ ดูแค่เรื่องธาตุไฟของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ไฟแรงในตัวเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะป่วยยากค่ะคนธาตุไฟนะคะ active มากๆเพราะฉะนั้นนะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองนะคะคุณขา นี่เห็นไหมคะ มีอะไรให้บอก ให้พูดคุยกันนะคะปรับความเข้าใจกับคนในองค์กรกับคนในครอบครัวนะคะลักษณะนี้นะคะดูเหมือนจะเป็นคน คน คนโสดก็ได้คนที่มี เขาเรียกอะไรนะ ถ้าคุณเป็นลูกน้องคนนะคะ หันเข้าคุยกับเพื่อนปรึกษาเพื่อนปรึกษาผู้ร่วมงานนะคะคุณขานะคะเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเรื่องงานนะคะคุณเอาอยู่นะคะเงินทองก็ยังคล่องปรับสภาพคล่องได้ สบายๆนะคะไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงในเดือนพฤศจิกายนนะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสิ่งอะไรที่คุณตั้งใจนะคะ มันสมหวังสมความปรารถนานะคะลุยเลยนะคะมาดามจะยังไม่เปิดไพ่ความรักนะคะเดี๋ยวจะเป็นแยกเป็นอีกทำอีกคลิปของความรักให้นะคะเหมือนที่เคยทำเป็นประจำนั่นแหละค่ะนะคะก็ประมาณนี้นะคะครบถ้วนแล้วไม่มีอะไรเรื่องเอ่อเรื่องโชคลาภด้วยเช่นกันเพราะว่าหน้าที่ของเรามาจาก โชคลาภของเรามาจากการงานค่ะทุกคนต้องทำงานค่ะเรื่องเรื่องโชคลาภเป็นเรื่องของบุญนะคะ ทั้งนั้นมาดามฝากไว้นะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้มาดามถ้าชอบนะคะยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะคะทุกคำติชมนะคะขอคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะเป็นเพื่อนกันค่ะเรานะคะ เป็นมนุษย์นะคะเกิดมาต้องเกื้อกูลกันนะคะมาดามฝากไว้วันนี้นะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะหวังว่าจะชอบนะคะหวังว่าจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะคะมาดามขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ